นั้นไงนั่นน่ะ น่ากลัวมากเพราะว่ารถมันวิ่งตลอด แล้วพอลุกรถคันใหญ่มามันก็สะเทือนไงสะพานมันก็สะเทือนตึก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  คนยืนอยู่ก็กลัวเพราะว่ามันสูงมากเลย ขอบคุณ15 love 11กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่โจ้บอกขอลิงก์พี่ยาซินหน่อยครับ ขอหน่อยครับ <laughs> พี่ยาซินก็ขอลิงก์พี่ยาซินอ่ะหนูวางไม่ได้นะ เงาะเท่า เงาะเท่าทักทายโจ้กกอกสวัสดีครับ พี่เงาะยาซีนพรุ่งนี้นะโจ้น้อยจะใส่ถุงมือพยาบาลมาเขาจะไปหาพี่ยาซีนแล้วนั่นน่ะ ขอลิงก์พี่ยาซีนด้วย ขอลิงก์พี่ยาซีนหน่อยนะหน่อยหน่อยครับ ขอหน่อยครับ หัวเราะ <laughs> พี่ยาซีนหัวเราะอะไร ใส่ให้ดูแค่ถุงมือเด้อไม่ได้โชว์หน้าเด้อ นั่น ข้างล่างสีเหลืองๆคือ ดอกฟันสิงโตทั้งหมดเลยนะคะน่ะ ไม่ได้วางลิงก์ครับโจ้ พี่ยาซีนบอกไม่ได้วางลิงก์ครับโจ้ พี่แอลไม่มาเลยนี่บ่าวโจ้รออยู่ ฟ้าสวยมากเลยค่ะ มีเสียงระฆังจากโบสถ์ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ใกล้โบสถ์ โอ้วันนี้ฟ้าสวยมากเลย ตึกข้างหน้านี้น่าจะเป็นตึกที่สูงที่สุดของที่นี่แล้วค่ะ พี่โจ้กกอกบอกว่าสงสัย พี่แอลไม่กล้าใส่ถุงมือคุณหมอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีคนเดินมา คุณหมอ อย่างเนาะไลฟ์สดให้เธอ ไลฟ์สดไลฟ์สดให้เธอดูมั้ง น่าจะใช่แกไม่มาแล้วนี่ สวยสวยมุมนี้สวยใช่ค่ะสวยมากเลย เมฆสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆเนาะ ไลฟ์สด <laughs> เดี๋ยวให้ดูมุมรอบๆค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ พี่ทิพย์ไปไหนเนาะพี่ทิพย์ไม่มาสันเขื่อนเลยโจ้ใช้เสียงพิมพ์ ใช่ค่ะ <laughs> เราก็จะอ่านแบบงงๆเนาะสวัสดีค่ะพี่ก๊อตสวัสดีค่ะ พี่ก๊อตบอกว่าสวัสดีคุณน้อย สวัสดีค่ะพี่ก๊อต ขอบคุณ15 love 10กำลังใจนะคะ สวัสดีเจ้าง้อพี่ก๊อตทักทายสวัสดีเจ้าง้อ ก๊อตอัพเมอร์ใช่ไหมอ่านนี้ใช่ไหมคะ อัพเมอร์ Channel พี่ฝนพิมพ์หาตามชื่อเลยโจ้หาไม่ยาก วานใครหาให้ก็ได้จำชื่อไว้ ให้แม่ทำให้ก็ได้โจ้ เจ้าเงาะยาซีนสวัสดีครับพี่ก๊อตพี่ก๊อตอัพเมอร์ Channel กดแล้ว เด้อขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณ16 love 9กำลังใจนะคะ ใช่ ไอ้เงาะบอกคุณก๊อตสวัสดีครับ พี่ก๊อตอัพเมอร์ สวัสดีคุณฝน มุมนี้ก็สวยค่ะ มุมสันเขื่อน พี่ทิพย์ไปไหนเราไม่มาดูสันเขื่อนเลยนี่ ลมแรงแรงค่ะ ดูสังเกตดูจาก อะไรนะใบไม้ พี่ก๊อตสวัสดีเงาะเท่า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พี่ฝนฟ้าสวยก๊อตดีสวัสดีค่ะ พี่ก๊อตอัพเมอร์สวยครับ สวยมากๆค่ะ แต่ว่าลมแรงอยู่นะ ดูใบไม้ ปลิวไสวเลยค่ะ โอ้ย ถ้ามีลมไม่มีลมก็ค่อยยังชั่วนะคะ ขอบคุณง้อเท่าค่ะ ส่ง YouTube มาให้สันเขื่อนเป็นข่าวอยู่ ใช่ค่ะ เรา